มีใครที่ทำประกันบ้านไว้กับแบงค์บ้าง เอ๋เป็นคนหนึ่งที่เคย 4 ข้อต่อไปนี้ที่ครูเอ๋จะเตือนคุณตาและเพื่อนๆที่ทำประกันผ่านแบงค์เวลาที่เราไปกู้แล้วเขาให้เราทำข้อแรกเลยค่ะ เราอาจจะได้ทุนประกันที่ต่ำกว่าความเป็นจริง จากประสบการณ์ที่เจอนะ และรวมถึงเคสของลูกค้าที่ซื้อประกันบ้านกับแบงค์ไม่เคยมีเคสไหนที่ทำทุน cover ราคาที่แท้จริง สมมุติเมื่อกี้ตัวบ้านจริงๆ 3 ล้าน อาจจะทำไว้แค่ล้านเดียวหรือ 2 ล้าน คำถาม ถ้าบ้านเราเจอเหตุการณ์เนี่ยแบบเนี้ยไฟไหม้แล้วมันวอดไปทั้งหลังเลย ถ้าบ้านมูลค่าจริงๆคือ 3 ล้าน แบงค์ทำประกันไว้ให้กับเราแค่ล้านเดียว อีก 2 ล้านน่ะเราจะหาจากที่ไหนเพื่อมาสร้างบ้านแบบอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องแรกที่เราต้องระวัง ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่กำลังจะต่อประกันกับแบงค์หรือใครที่ทำประกันกับแบงค์อยู่ไปหยิบกรมธรรม์มาดูจริงๆต้องมีข้อ0ด้วยนะ ก่อนจะมาข้อ1ข้อ0คืออะไรรู้ไหม เพื่อนๆเคยได้กรมธรรม์บ้างไหมครูเอ๋เป็นคนหนึ่งที่เคยทำประกันกับแบงค์ไว้แล้วไม่เคยได้รับกรมธรรม์เลย ไม่เคยเลย แล้วไม่เคยเห็นเลยว่าที่จ่ายตังไปเนี่ยประกันคุ้มครองอะไรบ้าง ไม่เคยรู้เลย จนวันที่จะเคลมโทรไปถามกว่าจะได้คำตอบเป็นอาทิตย์ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากรมธรรม์แต่ได้คำตอบมาว่าอ๋อประกันไม่คุ้มครอง อันนั้นแหละเลยเป็นจุดพีคที่ทำให้เราไปหาซื้อเองข้างนอก ดังนั้นเริ่มที่ศูนย์ก่อนสตาร์ทที่ศูนย์คือเคยได้รับกรมธรรม์หรือเปล่านี่เรื่องกรมธรรม์แล้วก็เรื่องที่เราสตาร์ทคือแบงก์มักจะทำทุนประกันต่ำกว่าความเป็นจริง คือเขาจะทำแค่เฉพาะยอดหนี้ที่เราไปกู้เท่านั้น เรื่องที่2คือปกติแบงก์จะทำเฉพาะตัวสิ่งปลูกสร้างก็คือตัวอาคารตัวบ้านเท่านั้น แต่แบงก์ไม่ได้นึกถึงข้าวของทรัพย์สินข้างในที่อยู่ในบ้านของเราเฟอร์นิเจอร์ built-in เครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ส่วนตัวของเราไม่มี แปลว่าเหตุการณ์เดียวกัน ถ้าไฟไหม้มอดไปทั้งหลัง ประกันภัยฉบับนั้นจะให้ความคุ้มครองเฉพาะตัวสิ่งปลูกสร้างคือตัวบ้าน แต่เฟอร์นิเจอร์ built-in เครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ต่างๆ อะไรที่เราแบบซื้อแล้วเราขนเข้าไปขนเข้าไปขนเข้าไปในบ้านเราเนี่ย เราไม่ได้เคลมสักบาทเลย เพราะมันไม่มีความคุ้มครองนะคะ และข้อที่ 3 คือ อย่างที่บอกไงว่าทำประกันผ่านแบงก์จะได้แค่ภัย basic คือ 6 ภัย ไฟไหม้ฟ้าผ่าระเบิด ยวดยานพาหนะอากาศยานและภัยเนื่องจากน้ำแค่นั้น แต่ในเรื่องของภัยธรรมชาติ 4 ภัยก็จะได้แค่ 20,000 เท่านั้นที่เขาบังคับให้แถม แต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวมากในเรื่องของลมพายุล่ะ เรากลัวมากในเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยไอ้ล่าสุดมาเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยพังกันคลืนๆเลย ไอ้ตรงผนังนี่คือแตกแครกกันเพียบเลยนะที่ครูเอ๋ทำเคลมให้ลูกค้าเนี่ยเราอยากจะซื้อเพิ่มทำยังไง ซื้อเพิ่มได้ข้างนอก 4. สิทธิประโยชน์ไม่ครบถ้วนแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกแผนประกันความคุ้มครองเราได้ เช่นอะไรเมื่อกี้ที่เราคุยกัน รับผิดบุคคลภายนอกมีไหม ภัยกระจกเพิ่มเติมมีหรือเปล่าไม่มี ภัยโจรกรรมมีไหมไม่มี ภัยในเรื่องของเงินสดมีไหมไม่มี เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่มีแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเราอยากได้เราทำยังไง ซื้อข้างนอกเพิ่มเติมเอา ดังนั้นน่ะอย่างเคสของครูเอเองที่บ้านครูเอก็ยังผ่อนกับแบงค์นะ หรือว่ามีบ้านของเพื่อนๆที่แบบมาให้ครูเอทำให้หรือว่าลูกค้าที่ทำให้เนี่ยเขาก็จะระบุมาเลยว่าครูเอช่วยระบุผู้รับประโยชน์เป็นธนาคารอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะแล้วพอเราทำกรมธรรม์ให้เขาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครูเอก็จะส่งไฟล์กรมธรรม์ที่เป็น PDF ต้นฉบับอะค่ะไปให้ลูกค้า ลูกค้าก็คือแค่ส่งไอ้ไฟล์ PDF เนี้ยไปให้เจ้าหน้าที่ของบริษัทแค่นี้คือจบ สบายใจทุกฝ่าย แบงก์สบายใจว่าฉันปล่อยกู้ไปหลักประกันนี้มีประกันคุ้มครองเรียบร้อยแล้ว ลูกค้า สบายใจ ว่าตัวเองเนี่ยได้ทำตามเงื่อนไขธนาคารแล้ว และได้ประกันที่มันสามารถใช้งานได้จริงๆอะ ไหนๆก็ต้องจ่ายเงินแล้วอะเราจะเลือกจ่ายแบบจ่ายทิ้งหรือจ่ายแล้วได้ประโยชน์